คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะจ๊ะวัยรุ่น
สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมมิสเตอร์บีฟอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆรู้จักกับเกมคาวบอยนั่นเองนะฮะ หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับ เรียกว่าสาวกำนันนั่นเองนะฮะ มาเราไปดูหน้าเกมกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ตัวคูณต่ำสุดจะเป็นตัวแจ็คนะฮะเพื่อนๆ และตัวคูณสูงสุดจะเป็นตัวคาวบอยผู้ชายนะฮะ ส่วนตัว Y ของเกมนี้จะเป็นคาวบอยสาวผู้หญิงนั่นเองนะครับ หรือสาวกำนันนะฮะ มาสำหรับนี้ผมมีทุน หนึ่งพัน บาทมาเล่นให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ มาติดใจ bet สิบมากเลยนะครับ กดหมุนฟรีอัตโนมัติไปเลยนะครับ สิบรอบครับเพื่อนๆ มา เกมนี้เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะเพื่อนๆว่าคูณเดือดมากเลยนะฮะ มาเราไปดูกัน ลุยนะครับเพื่อนๆ อืม scatter นะครับ มาแล้วสองตัวตัวสุดท้ายจะเข้าให้ผมหรือเปล่านะ มาดูนะครับเพื่อนๆ แหมยังไม่เข้านะ มารอลุ้นได้อีกทีนึงนะฮะ scatter เข้าเรียบร้อยครับเพื่อนๆ scatter เข้าแล้วนะฮะ การหมุนฟรีของเกมนี้เป็นสิบครั้งนะครับเพื่อนๆ แหม เริ่มที่คูณแปดกันเลยนะครับ กับ bet สิบนะครับเพื่อนๆ มาดิ ตัว Y แถวสามเข้านะฮะ แต่ไม่มีตัวคูณให้ไปต่อนะฮะ และมาแล้วนะครับเพื่อนๆ คูณสิบหก ไปต่อครับ สี่ร้อยแปดสิบ บาท และสามสิบสองจะลงมาไหม ไม่ลงนะฮะ ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะครับ คลิปนี้ สร้างเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะเพื่อนๆ ไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ปะ เหลือฟรีอีกสี่รอบนะเพื่อนๆ ไปเลยครับ ไปลุยกันต่อนะ มา คูณแปดนะเพื่อนๆ มาต่อและหมวกครับ และมาอีกไหม สามสิบสอง แม่สามสิบสองไม่มานะเพื่อนๆ ไปต่อครับ ยังเหลือหมุนฟรีอีกสองรอบนะครับ และเหลือรอบสุดท้าย แม่ ไม่เข้านะ จบที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาทนะเพื่อนๆ สำหรับ scatter ที่ให้เรามาสามตัวนะครับ มา ไปต่อครับเพื่อนๆ มาครับ คูณแปดแล้วครับ ตอนนี้ ผมว่าผมรู้สึกว่าแตกนอกดีกว่านะเพื่อนๆ ข้างนอกแตกดีมากเลยนะ และตอนนี้ scatter มาให้ผมอีกหรือเปล่าอีกตัวนึงและมาแล้วเพื่อนๆ มาอีกแล้วนะ scatter เข้าอีกแล้ว วันนี้วันอะไรกันครับ วันนี้วันอะไรกันเอ่ย ไปเลยเพื่อนๆ scatter เข้าอีกแล้วผมงงมากเลยเนี่ยเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้เองนะเพื่อนๆ ไปลุยกันต่อครับ ผมตั้งเป้าไว้ที่ สองพันห้าร้อย เท่านั้นนะเพื่อนๆ แต่ว่าเกินเป้าผมมาเยอะแล้วนะฮะ ไปลุยกันต่อครับ มา อยากเห็นว่าคูณมากสุดได้เท่าไหร่นะเพื่อนๆ ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ผมอยากเห็นมากเลยนะว่าคาวบอยจะให้ผมคูณเท่าไหร่นะ ไปครับ ไปต่อฮะ อ่า เหลือสองรอบสุดท้ายนะเพื่อนๆ มา เอ๊ะ นั่นแหละเพื่อนๆ ผมรู้สึกว่า แตกนอกดีกว่านะฮะ แตกด้านนอกนะฮะ มา ดูดิครับเพื่อนๆ และวายมาอีกแล้วนะฮะ แถวสามกับแถวสี่นะ ไปลุยกันต่อครับเพื่อนๆ มา บวกมา สี่พัน แล้วนะฮะ ไปครับเพื่อนๆ มาอีก ขออีกได้ไหมหรือเปล่า ขออีกได้ไหมหรือเปล่า ไม่ไหลยาวๆเลยนะเพื่อนๆ เอาล่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเพื่อนๆ ผมบวกมาแล้วนะครับ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับเพื่อนๆ ผมพอแล้วนะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ มิสเตอร์บีฟขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ